ชุดโต๊ะอาหารไม้สักแท้ ไม้สักแห้งงานเกรดคุณภาพ สไตล์มินิมอล ตัวกลาง ขากลึงขอบกลีบมะเฟือง เก้าอี้สไตล์มินิมอล ลงสีเสี้ยนดำ เคลือบเงาเนื้อไม้สักทอง มีบริการขนส่งทั่วไทยนะครับ ติดตามและเยี่ยมชมผลงานได้ที่ เฟซบุ๊ก คุณโจ้เฟอร์นิเจอร์งานไม้สักของประดับตกแต่งบ้านและสวน หรือที่เพจงานไม้สักเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านและสวนนะครับ ขนาดตัวกลางกว้าง เก้าสิบ เซน ยาว หนึ่งเมตรห้าสิบ เซน สามารถวางเก้าอี้ได้จำนวน สี่ถึงหก ตัว คุณโจ้เฟอร์นิเจอร์งานไม้สัก ยังจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้สักแท้จากโรงงานโดยตรง หลากหลายรูปแบบอาทิเตียงนอน ชุดโต๊ะอาหาร ชุดโต๊ะกาแฟ